ผลิตภัณฑ์โคลนพอกผิวมะขามฝาง สูตร สองร้อยห้าสิบ กรัม ประกอบด้วย กลีเซอรีน สี่จุดสองห้า กรัม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดแก่นฝางในกลีเซอรีน สองจุดห้า กรัม เบนโทไนท์ สามสิบ กรัม คาโอลิน แปดสิบสองจุดห้า กรัม น้ำ ห้าสิบ กรัม ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรก สี่สิบ กรัม อีกส่วนหนึ่ง สิบ กรัม อีมัลเกรด ซี เอ็ม สามสิบเจ็ดจุดห้า กรัม สารสกัดมะขาม หนึ่งจุดสองห้า กรัม ฟีนอกซีเอทานอล ซึ่งเป็นสารกันเสีย สองจุดห้า กรัม ดี เอ็ม ดี เอ็ม ไฮแดนโตอิน เป็นสารกันเสียอีกชนิดหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า กรัม วิธีเตรียม เริ่มจากเตรียมส่วนผสมที่หนึ่ง โดยผสมสารสกัดฝางในกลีเซอรีน จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีเราจะพักส่วนนี้ไว้ เตรียมส่วนผสมที่สอง โดยผสมเบนโทไนท์และคาโอลินให้เข้ากันในภาชนะ จากนั้นเตรียมส่วนที่สาม โดยผสม อีมัลเกรด ซี เอ็ม กับน้ำ สี่สิบ กรัม คนผสมให้เข้ากัน เตรียมส่วนที่สี่โดยนำสารสกัดมะขามมาละลายในน้ำ สิบ กรัม ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลาในการละลายประมาณ ห้าถึงหก นาที ส่วนผสมแต่ละส่วนจะมีลักษณะดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ เมื่อเตรียมส่วนผสมแต่ละส่วนพร้อมแล้ว ให้นำส่วนที่สอง ลงผสมในส่วนที่หนึ่ง จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะดังนี้ จากนั้นนำส่วนที่สามลงผสม คนผสมจนส่วนผสมเข้ากันดี ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะดังนี้ จากนั้นนำส่วนที่สี่ลงผสม คนผสมจนเข้ากันดี ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะดังนี้ จากนั้นเติมสารกันเสียแต่ละตัวลงผสม แล้วคนผสมให้เข้ากัน ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมีลักษณะเป็นเนื้อโคลนเนียน วิธีใช้ ทำการทาหรือพอกบริเวณผิว ในลักษณะเช่นนี้ ทำการพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที จนแห้ง แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด